สาม
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันกับแม่เอียงอีกแล้วนะคะ ในช่องยายหลานสายกินนะคะมื้อนี้แม่เอียงสิพามาเฮ็ดเมนู
เมนูอะไรครับ
หมกไส้ปลาแล้วจ้ะนี่ไส้ปลาลิล้างเรียบร้อยแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วใสสะอาดงามงามหลายๆเยอะๆเราเฮามาเบิ่งแบบสูตรสิใส่เครื่องปรุงเฮาใส่กัน อันนี้แม่เอียงตำหอม กระเทียมพริกไอ้กระเทียมบักพริกตะไคร้ข่าด้วยค่ะตำไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบบักกูดตะไคร้ใส่ลงไปอีก หัวมันหอม
ดู
กินขึ้นชุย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 ล่ะผักเดี๋ยวแนะนำผักที่สิใส่กัน นี่ผักอีตูต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวด้วยจ้ะเด้อ
ผักอีตูต้นหอมและก็ชีลาว
ใส่ผักหลายๆหอมๆเลยจ้ะเอาหม้อร้อนแล้วเอาสิเทใส่ปลาลงไปเนาะค่ะเนาะแต่ปลาหลายๆล้างไว้แล้วอ้วนน่ะโอ้ยชึบชึบชึบโอ้ใส่ใส่อีหลีชึบ
ต้องถามแม่เอี้ยงหน่อยทำยังไงให้มันไส้มันไม่กลิ่นมีกลิ่นคาว
เขาล้าง
อืม
ล้างน้ำหลายๆน้ำตอนอันที่แม่ยังล้างคือล้างสี่น้ำเลยเด้อจ้ะแล้วก็
อืม
เราเอาไอ้น้ำมะกรูด บีบน้ำมะกรูดลงน้ำมันจะบ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะเราก็เราล้างเทิงล้างน้ำมะกรูดเทิงนั้นมันก็จะบ่มีกลิ่น
อืม
ขึ้นมา
เราได้เคล็ดลับความรู้จากแม่เอี้ยงแล้ว
แถม เอาไปหนึ่งเคล็ดลับ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราปิดฝาไว้แล้วเรามาปรุงเครื่องแล้วใส่ผักกันก็เป็นอันเสร็จปิดฝาแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วตุ๊ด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 เอาขึ้นมาแล้วเรามาทำการปรุงกันเลยค่ะ ขั้นตอนการปรุงนะคะ ใส่เกลือนะคะ ตายไปบ่เน่าบ่เหม็นมักอยู่ในโตแล้ว
อืมผงนุ
ผงวิเศษ
หมดขวด
หมดเลยเหรอ
โอ้โห
น้องน้องแยมใส่หมดเลยเหรอลูก โอเค นะคะ ใส่เรียบร้อยนะคะ
หมดหัวหมดขวดก็จะหกโล
<laughs> แล้วก็
หลุดหมด
แนวแสบแนวนัวอิหยังก็ขาดบ่ได้แม่นแนวนี้แหละจ้ะ
รถดี
นะคะนะใส่ได้แล้วค่ะ
<laughs> ต่อไปรสดีต้องเป็นสปอนเซอร์แล้วนะเนี่ย <laughs>
โอ้ my god
นะคะ
โอ้ย
เราเอามาเอาผักลงเราเอาปิดฝาเลยนะคะ
อืมผักเยอะ
ต้นหอม
ผักเป็นกะละมังหนึ่ง
ใส่ผักหลายๆไม่ยังมาผัก
เอาแต่ว่าหนูไม่มักอ่ะ
เอ้ย เด็กเด็กไม่ชอบผัก
แล้วพี่
ไม่ พี่ชอบผัก
พี่เป็นกระต่ายเลยไง เราเป็นปี
นะคะ โอ้ย
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
เอาล้อ เอาล้อผักยุบแป๊บหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จพิธี กินเป็นยังไงลูก แป๊บหนึ่งใส่
เราจะได้กลิ่นของตะไคร้ข่า <chuckles>
ตะไคร้แล้วก็ไม่ขาด
อะไรคะ
แล้วหนูก็เหลือแม่ห้า เอาหาง
รอประมาณกี่นาทีครับ
สามนาทีก็ได้กินแล้วครับ
ใช่
ผักยุบ ผักยุบเรียบร้อย
โอ้
เดือดบุบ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  น้องแยมมาช้อนมาให้แม่ยังชิมหน่อยค่ะ
เอากี่อัน
เอาอันนึงค่ะ
<chuckles> ร้อยอัน <chuckles>
ไม่แขกเขาไปไหน
น่ากินมากเลย
บุบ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 เลยค่ะ
สีสันเป็นตาเผ็ดเจี๊ยบจ๊าบ
ไม่เผ็ดไม่ใช่แม่เยี่ยงค่ะ
พริก <chuckles>
โอ
หลงถามมันจะเหิงวะ
้ย
ควันห่วยห่วย
หวานห่วยห่วยเตะดังทวนทวน
<chuckles>
โอ้ขอบคุณมากค่ะ เอามาซิมกันเลยนะคะโอ้ยสั้นหิวข้าวเสี้ยนหิวข้าว
<chuckles>
กูด
Good.
อะไรก็แซบไม่ยังอ่ะอะไรก็แซบ ไอ้เบิ้งคลิปแล้วไปลองทำกันดูเด้อจ้ะรสชาติจังสี่เลยขมอมรำ
อันนี้เรียกอะไรอีกทีนะครับแม่เยี่ยง
อันนี้เขาเอิ่น มกขี้ปลาจะมกหมอมกขี้ปลา
หมก หมก
มกใส่ปลา
มีลูกค้ายังแยะ
เขาหมกเบาสุภาพคือหมกใส่ปลา
มีลูกค้ายัง มีลูกค้ายัง
หมก
หมกใส่ปลาโอเคเนาะ
<chuckles> โอเค
วันหลังแม่ยังสิได้เมนูอย่างมาไอ้เฮ็ดให้เบิ่งคอยติดตามรับชมเด้อค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายหลานสายกินเด้อค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ